Eric Clapton หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Slow Hand นะคะ ภาพจำส่วนใหญ่ก็คือเทพเจ้ากีตาร์ตำนานเพลงบลูส์ร็อกคือแบบยิ่งใหญ่มาก แต่พอเราลองไปดูข้อมูลลึกๆ ทั้งจากชีวประวัติเขาเอง หรือบทวิเคราะห์ต่างๆ ก็พบว่า เออ เบื้องหลังภาพนั้นน่ะ มันมีเรื่องซับซ้อนเยอะเลย มีมุมมืด มีดราม่าหนักๆที่ซ่อนอยู่
ใช่ครับ คือหลายเรื่องเนี่ยสารคดีบางทีก็อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนัก
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้ละค่ะ พาไปสำรวจด้านที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง ทั้งเรื่องส่วนตัวที่เขาต้องต่อสู้หนักมาก แล้วก็ประเด็นขัดแย้งต่างๆ ที่กระทบสังคม ที่มันก็เอ่อท้าทายความเป็นตำนานของเขาเหมือนกันนะคะ
อืม มันคือความขัดแย้งที่ชัดเจนมากเลยนะครับ ระหว่างความเป็นอัจฉริยะทางดนตรีที่แบบสุดยอดมากๆ กับความเป็นมนุษย์ธรรมดาที่มีข้อบกพร่อง มีด้านมืด ซึ่งบางทีมันก็ดูสุดขั้วไปเลย เนี่ยแหละครับแกนหลักที่เราจะคุยกันวันนี้
งั้นเราเริ่มที่ชีวิตช่วงแรก ๆ เขาก่อนเลยไหมคะ ข้อมูลบอกว่าวัยเด็กเขาก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะ คือเขาโตมาแบบเข้าใจผิด คิดว่าแม่ตัวเองเป็นพี่สาว ส่วนยาย คือแม่
ใช่ครับ แล้วพอเขามารู้ความจริงทีหลังเนี่ย มันก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจเขาค่อนข้างมากเลย มีการวิเคราะห์กันว่าปมตรงนี้อาจจะเชื่อมโยงไปถึงปัญหาอื่น ๆ ในชีวิตเขาต่อมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การเอ่อการเสพติด
ซึ่งเรื่องการเสพติดนี่ดูจะเป็นปัญหาใหญ่ยาวนานมากเลยนะคะ
หนักมากครับ โดยเฉพาะช่วงต้นยุค เจ็ดสิบ นี่คือติดเฮโรอีนหนักจริง ๆ มีข้อมูลว่าใช้เงินไปกับยาเสพติดนี่สัปดาห์ละเป็นหมื่นดอลลาร์เลยนะ
โห เยอะมากนะคะในยุคนั้น
เยอะมากครับ พอเหมือนจะหลุดจากเฮโรอีนได้ ก็ไปติดเหล้าหนัก ติดโคเคนต่ออีก เป็น สิบ ปีเลยครับ
โห แล้วเขาหลุดจากวงจรนี้มาได้ยังไงคะ
เอ่อ ข้อมูลบอกว่าจุดเปลี่ยนจริง ๆ คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดอะครับ ที่เขาบอกว่าถึงจุดต่ำสุดในชีวิตแล้ว ถึงยอมเข้ารับการบำบัดจริงจัง ไปเข้ากลุ่ม เอ เอ หรือ Alcoholics Anonymous แล้วก็หันไปพึ่งศาสนาด้วย และที่น่าสนใจคือพอเขาเริ่มฟื้นตัวได้ เขาก็ไปตั้งศูนย์บำบัด Crossroad ของตัวเองขึ้นมา
อ๋อ ใช่ค่ะ Crossroad อันนี้ก็ถือเป็นการช่วยเหลือคนอื่นต่อยอดไปอีก
ใช่ครับ มันก็สะท้อนความซับซ้อนในตัวเขานะครับ จากคนที่เคยเกือบตายเพราะยา กลายมาเป็นคนที่ช่วยให้คนอื่นหลุดพ้นได้
แต่ในขณะที่ต่อสู้เรื่องยาเสพติด เรื่องความสัมพันธ์เขาก็วุ่นวายไม่น้อยเลยนะคะ เรื่องที่ดังมากๆก็คือการแต่งเพลงให้แพตตี้บอยซึ่งตอนนั้นเป็นภรรยาของจอร์จแฮร์ริสันเพื่อนสนิทเขาเอง
ใช่ครับ เรื่องนั้นดังมาก แต่เบื้องลึกกว่านั้น คือมันมีข้อกล่าวหาเรื่องการใช้ความรุนแรงในครอบครัวด้วยนะครับ อ้างอิงจากคำให้สัมภาษณ์ของแพตตี้บอยเองเลย ที่บอกว่าเคยถูกแคลปตันทำร้ายร่างกายตอนที่แต่งงานกัน
อืม แล้วเรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับการติดเหล้าของเขาไหมคะ
หลายคนก็เชื่อมโยงไปแบบนั้นครับ แต่ก็มีเสียงวิจารณ์แรงๆ อย่างในเว็บบอร์ดต่างๆ เช่น Reddit ก็จะบอกว่าการเสพติดมันไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับการทำร้ายคนอื่นนะ
นั่นสิคะ
แถมยังมีเรื่องนอกใจอีก คือมีลูกนอกสมรสสองคนตอนที่ยังไม่ได้หย่ากับแพตตี้บอยด้วย ถึงแม้ว่าหลายปีต่อมาเขาจะออกมาขอโทษเรื่องพวกนี้ แต่ก็มีคำถามเรื่องความจริงใจว่าทำไมมันถึงใช้เวลานานขนาดนั้นกว่าจะยอมรับผิด
โห ดราม่าส่วนตัวก็หนักแล้วนะคะ ยังมีประเด็นเรื่องทัศนคติที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ในสังคมอีก โดยเฉพาะเรื่องการเหยียดเชื้อชาติ เหตุการณ์ที่เบอร์มิงแฮมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นี่คือร้ายแรงมาก
ใช่ครับ อันนั้นเป็นเรื่องใหญ่เลย เขาพูดบนเวทีคอนเสิร์ต ตอนนั้นเหมือนจะเมาด้วย แล้วก็พูดสนับสนุนอีน็อกพาวเวล นักการเมืองฝ่ายขวาจัดที่ต่อต้านผู้อพยพ แล้วก็ตะโกนทำนองว่า Keep Britain White รักษาอังกฤษให้เป็นของคนขาวอะไรทำนองนั้น
ซึ่งมันย้อนแย้งมาก ๆ เลยนะคะ เพราะดนตรีที่สร้างชื่อให้เขาไม่ว่าจะเป็นบลูส์หรือร็อกแอนด์โรลมันก็มีรากมาจาก
วัฒนธรรมคนผิวดำทั้งนั้นเลยครับ ถูกต้องครับ เหตุการณ์นั้นเลยทำให้เกิดการเคลื่อนไหว Rock Against Racism หรือ อาร์ เอ อาร์ ขึ้นมา เป็นการรวมตัวของศิลปินเพื่อต่อต้านการเหยียดผิว และตัวแคลปตันเองก็โดนวิจารณ์หนักมาก บางคนถึงกับเรียกเขาว่าเป็นนักล่าอาณานิคมทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเพลงร็อกเลยทีเดียว
คำว่านักล่าอาณานิคมทางวัฒนธรรมนี่แรงจังเลยค่ะ มันหมายความว่ายังไงคะ
ก็คือการที่ศิลปินผิวขาวนำดนตรีหรือวัฒนธรรมของคนกลุ่มอื่น โดยเฉพาะคนผิวดำมาใช้สร้างชื่อเสียงสร้างความสำเร็จให้ตัวเอง แต่กลับแสดงทัศนคติเหยียดหยามเจ้าของวัฒนธรรมนั้นซะเอง อย่างกรณีเพลง I Shot the Sheriff ที่แคลปตันเอามา cover จนดังเปรี้ยงปร้างเนี่ย
อ๋อ เพลงนั้นดังมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แต่หลายคนก็มองว่าความสำเร็จของเวอร์ชันแคลปตันมันไปบดบังเวอร์ชันต้นฉบับของบ๊อบมาลี ซึ่งเพลงนั้นมันมีบริบทเรื่องการต่อสู้ การกดขี่ พอคนขาวเอามาร้อง ความหมายบางอย่างมันก็อาจจะหายไปหรือเปลี่ยนไป เลยเกิดคำถามเรื่องการฉกฉวยทางวัฒนธรรมหรือ cultural appropriation ขึ้นมาครับ
โห ชีวิตเขาเจอแต่เรื่องหนัก ๆ ต่อเนื่องกันมาเลยนะคะ ทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องทัศนคติ แล้วก็มาเจอโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่อีก
ใช่ครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ลูกชายเขาน้องคอนเนอร์ อายุแค่ สี่ ขวบ เสียชีวิตจากอุบัติเหตุพลัดตกตึกสูงที่นิวยอร์ก เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจมากจริง ๆ ครับ ทำให้เขาเสียศูนย์ไปเลยช่วงนั้น เก็บตัวไปพักใหญ่
แล้วเขาก็ถ่ายทอดความเจ็บปวดออกมาเป็นเพลง Tears in Heaven ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพลงนั้นดังมาก ได้รางวัลแกรมมี่ด้วย จุดนี้น่าสนใจนะครับ คือถึงแม้จะเจอเรื่องเศร้าสุดๆ ในชีวิต แต่ข้อมูลบอกว่าเขากลับไม่หวนกลับไปหายาเสพติดเหมือนตอนที่เคยเจอปัญหาหนักๆ ในอดีต
อืม แสดงว่าการบำบัดก่อนหน้านั้น มันช่วยสร้างความเข้มแข็งให้เขาได้จริง
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ มันแสดงให้เห็นพัฒนาการในการรับมือกับวิกฤต แต่ในอีกมุมหนึ่ง ความสำเร็จมาก ๆ ของเพลงที่มาจากความโศกเศร้าส่วนตัวแบบเนี้ย มันก็ทำให้เกิดคำถามเชิงจริยธรรมตามมาเหมือนกัน ว่ามันเหมาะสมไหมอะไรทำนองนั้นครับ
เหมือนชีวิตเขาจะวนเวียนอยู่กับความขัดแย้งตลอดเลยนะคะ เพราะพอมาถึงยุคปัจจุบันก็มีประเด็นใหม่ๆเกิดขึ้นอีก
ใช่เลยครับ อย่างช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา เขาก็ออกมาแสดงจุดยืนต่อต้านวัคซีน ต่อต้านมาตรการล็อกดาวน์อย่างแข็งขันเลย
ถึงขั้นเปรียบเทียบกับการเป็นทาสเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งก็โดนวิจารณ์หนักมาก แล้วหลายคนก็อดไม่ได้ที่จะโยงกลับไปเรื่องทัศนคติเหยียดผิวในอดีตของเขาอีกครั้ง
นับก็ยังมีคดีล่าสุดที่เขาไปฟ้องร้องคุณป้าชาวเยอรมันคนหนึ่งที่ขายซีดีบูตเลกหรือแผ่นผีของเขาทางออนไลน์ในราคาไม่กี่ร้อยบาทเอง
อ๋อ เรื่องนั้นก็เป็นประเด็นครับ ถึงแม้ทีมกฎหมายจะบอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเครือข่ายใหญ่ แต่ภาพที่ออกมามันเหมือนคนดังระดับโลกรังแกคนธรรมดา ก็เลยโดนกระแสตีกลับไปพอสมควรเหมือนกัน
ฟังดูแล้ว Eric Claprton นี่เป็นบุคคลที่ซับซ้อนมากๆเลยนะคะ
ซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ คือพรสวรรค์ทางดนตรีเนี่ยไม่มีใครปฏิเสธได้เลย มันยิ่งใหญ่มากจริง ๆ แต่มันก็อยู่คู่ขนานไปกับการต่อสู้ส่วนตัวที่มืดมน ทั้งเรื่องยาเสพติด ข้อกล่าวหาเรื่องความรุนแรง การเหยียดเชื้อชาติ คำถามเรื่องการฉกฉวยทางวัฒนธรรม ไปจนถึงจุดยืนแปลก ๆ ในปัจจุบัน
มันก็เลยทำให้คำถามคลาสสิกที่ว่าเราควรจะแยกศิลปะออกจากตัวศิลปินได้ไหม มันกลับมาดังอีกครั้งเวลาพูดถึงเขาเลยนะคะ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันท้าทายให้เราต้องมองมรดกของเขาแบบรอบด้านจริง
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่ด้านที่สว่างไสวัยอย่างเดียว คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันก็คือ พอเราได้รู้เรื่องราวเหล่านี้แล้วเนี่ย ประสบการณ์หรือความรู้สึกเวลาเรากลับไปฟังเพลงของ Eric Claprton มันจะเปลี่ยนไปไหมครับ
ๆ อืม น่าคิดนะคะ
แล้วมันควรจะเปลี่ยนหรือเปล่า การที่เราเข้าใจความซับซ้อน ความขัดแย้ง หรือมุมมืดเหล่านี้ มันส่งผลต่อการที่เราให้คุณค่ากับผลงานเพลงของเขาในใจเราอย่างไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่เราแต่ละคนต้องกลับไปคิดต่อกันเองครับ